สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นไงกันบ้างคะ ค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้นะคะ โลกสวยด้วยมือเรานะคะ วันนี้นะคะ คุณครูทิพย์และคุณครูกิ๊กนะคะ ก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องของประโยชน์และโทษของสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ ในส่วนของครูทิพย์วันนี้นะคะ คุณครูทิพย์ก็จะสอนเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูพร้อมๆกับครูทิพย์เลยนะคะ ว่าสิ่งแวดล้อมนะคะที่เกิดขึ้นเองธรรมชาตินะคะ มีอะไรบ้างแล้วก็มีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตามครูทิพย์มาเลยค่ะ สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอย่างแรกนะคะ คือ หนึ่ง ดิน ประโยชน์ของดินคือ ดินเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนบก ได้แก่คน สัตว์ และพืช ดินเป็นแหล่งเพาะปลูก ซึ่งทำให้เกิดผลผลิตเป็นอาหาร แก่คนและสัตว์ น้ำ ก็เช่นเดียวกันค่ะน้ำมีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิต ทั้งคน สัตว์ และพืช เราใช้น้ำรดน้ำต้นไม้ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ และใช้ในการบริโภคในการดำรงชีวิตประจำวันของเราค่ะ สาม อากาศ อากาศมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนะคะ คน สัตว์ และพืช ต้องการอากาศหายใจ ถ้าขาดอากาศหายใจ สิ่งมีชีวิตทั้งหลายก็จะตายค่ะ สี่ ป่าไม้และภูเขา ก็มีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตมากมาย เพราะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า ต้นไม้บางชนิดก็เป็นอาหาร ป่าไม้และภูเขาทำให้เกิดความชุ่มชื้น และช่วยบรรเทาความรุนแรงของลมพายุอีกด้วยค่ะ ค่ะ เด็กๆได้ฟังแล้วใช่ไหมคะ ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เด็กๆมาฟังประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ได้แก่อะไรบ้างเอ่ย เด็กๆทราบไหมคะอ่าก็ได้แก่บ้านเรือนนะคะ โรงเรียน ถนนนะคะ หรือสะพานนะคะ ของเล่นของใช้ต่างๆนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น สร้างขึ้นเพื่ออะไรคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเราเนี่ยค่ะ ที่เราจะใช้ในชีวิตประจำวันก็เป็นการอำนวยความสะดวกสบายให้กับเรานะคะ นั่นเองค่ะค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เด็กๆไปฟังคุณครูกิ๊กนะคะ คุณครูกิ๊กก็จะมีเรื่องของโทษของสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ เดี๋ยวไปพบกับคุณครูกิ๊กได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูกิ๊กนะคะ จะมาสอนเรื่องโทษของสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติและมนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เอ๊ะ มีเด็กคนไหนรู้บ้างคะว่าโทษเนี่ยมีอะไรบ้าง อ่า ใช่แล้วค่ะ โทษนะคะ มีทั้งเกิดขึ้นเองทั้งตามธรรมชาติ อ่ะเด็กๆพูดตามครูกิ๊กนะคะ ตามธรรมชาติ แล้วก็สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น อ่ะเด็กๆพูดตามคุณครูกิ๊กนะคะ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เก่งมากค่ะ เอ๊ะ แล้วมีเด็กคนไหนรู้บ้างคะว่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ยมีอะไรบ้าง งั้นเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าโทษที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ยมีอะไรบ้าง ปิ้ง อันนี้คือรูปอะไรคะเด็กๆ อ่า ใช่แล้วค่ะ มันคือรูปน้ำท่วม อ่าเด็กๆพูดตามคุณครูกิ๊กนะคะ น้ำท่วม เก่งมากค่ะ น้ำท่วมนะคะ เกิดขึ้นได้หลายสาเหตุ เช่น ฝนตกหนัก น้ำในแม่น้ำลำคลองเนี่ยหนุนสูงขึ้น กระแสน้ำไหลแรงก็อาจทำให้ดินถล่มได้นะคะ งั้นเราไปดูภาพต่อไปกันเลยนะคะ ปิ้ง อันนี้คือภาพอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ มันคือภาพแผ่นดินไหว อ่ะเด็กๆพูดพร้อมกันนะคะ แผ่นดินไหว เก่งมากค่ะ แผ่นดินไหวนะคะ ถ้ามีการเกิดขึ้นเกิน ห้า ริกเตอร์ขึ้นไปนะคะ ก็อาจทำให้สิ่งก่อสร้างเนี่ยพังทลาย แล้วก็บ้านเรือนทำให้เสียหายด้วยค่ะ ปิ้ง อันนี้คือรูปภาพอะไรคะเด็กๆ อ่า ใช่แล้วค่ะ มันคือรูปไฟป่า เด็กๆพูดพร้อมกันนะคะ ไฟป่า เก่งมากค่ะ ไฟป่านะคะ เมื่อต้นไม้ถูกทำลาย ก็ไม่สามารถรักษาดุลยภาพของสิ่งแวดล้อมต่อไปได้ ก็อาจทำให้สัตว์ป่าไม่มีที่อยู่อาศัยได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูโทษที่มนุษย์สร้างขึ้นกัน ว่ามีอะไรบ้าง เอ๊ะ เด็กคนไหนพอจะบอกคุณครูกิ๊กได้บ้างคะ อ่า ถ้างั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ปิ้ง อันนี้คือรูปภาพอะไรคะเด็กๆ อ่า ใช่แล้วค่ะ มันคือรูปภาพคน หรือเราเรียกว่าการเพิ่มประชากรนั่นเองค่ะ อ่า เด็กๆพูดตามคุณครูกิ๊กนะคะ การเพิ่มประชากร เก่งมากค่ะ การเพิ่มประชากรนะคะ มีสูงขึ้นทุกปี ทำให้มนุษย์เนี่ยมีความต้องการในชีวิตประจำวันเนี่ยสูงขึ้น เช่น บ้าน รถ การที่เรามีรถนะคะ ก็จะเกิดผลเสียตามมาด้วย เพราะว่ารถเนี่ยมีควันเสีย ทำให้เกิดมลพิษในอากาศมากมายค่ะ ปิ้ง อันนี้คือรูปภาพอะไรคะเด็กๆ อ่า ใช่แล้วค่ะ มันคือรูปภาพการสร้างสิ่งก่อสร้าง อ่ะเด็กๆพูดตามคุณครูกิ๊กนะคะ การสร้างสิ่งก่อสร้าง เก่งมากค่ะ การสร้างสิ่งก่อสร้างนะคะ เนื่องจากทำลายดินที่อยู่อาศัยของป่า การสร้างสิ่งก่อสร้างในพื้นที่ป่ามากขึ้นเนี่ย ป่าของเราก็จะเสื่อมลงไป สัตว์ป่าสูญพันธุ์และไม่มีที่อยู่อาศัยได้นะคะ ถ้าเราช่วยกันดูแลป่าไม้ของเรานะคะ ไม่ตัดไม้ทำลายป่า ก็จะทำให้โลกของเราเนี่ยน่าอยู่มากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ภัยพิบัติก็จะไม่เกิดขึ้นตามมาด้วยค่ะ การบ้านนะคะ ให้เด็กๆปั้นดินน้ำมัน เป็นรูปต้นไม้ สัตว์ สิ่งของ ตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ วันนี้คุณครูกิ๊กก็ขอจบการสอนเรื่องโทษของสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติและมนุษย์สร้างขึ้นไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย